ต้องไงโพะ
เทพโกศลโจดีไซน์เทพโกศลโจดีไซน์ครับพี่น้องเดียวครับ
ต้อง ไงโพะไปขึ้นลำเรือล่องทางวัดล่องทางวัดของใจบ่หันของวิ่งของวิ่งของวิ่งอะไรนะวิ่งมาวิ่งมากับพันหรือไม่ทัน
ครับ ให้ไปจอดที่โนนสารก็ไม่ครับ ใช่ ไปใช่หมดเนาะคุณโอจะได้เบาเหนื่อยสักทีครับ ครับ เดินตั้งแต่เช้าขาแย่ลูกชายผม ขอบคุณขนมลูกและคืนนี้ก็อย่าลืมพักผ่อนไปเติม ว่าแล้วจะทันหรือไม่ทันไม่รู้ในเมื่อเจ้าแม่ทองคำสิงห์ราจากนครนายกไล่วีมวยวงไล่วีไล่ขยี้มาหนูที่ว่าน้องน้ำแดงยังมีอยู่แต่ว่าน้องน้ำเงินอยู่ที่ว่าขวัญใจของผู้ใหญ่เลี้ยงลูกจุกบอกไม่ไหวแล้ว
ขณะนี้ถ้ามองตามสายตาก็น่าจะสบายสบายของน้องพรนัทยาเจริญสุขลูกวงลังสิตหนีแบบสบายสบายเรือดีจากปทุมธานีกับนครนายกบวกกันสองทีมรวมกันก็หนีเข้าเส้นชัย
ประกาศยกธงทันทีร่องน้ำแดงครับเจ้าแม่ทองคำเทพชโลธรเจ้าแม่ทองคำเทพชโลธรเป็นฝ่ายชนะครับพี่น้อง
เดไทยเลยไปไหนเอ้ยเจอกันดูเหมือนเราเมื่อกี้เคยพูดไม่อยู่ทีเอ้ย
คือเวลาจะกลับเรือหรืออะไรก็ให้เล จุดเส้นชัยไปเยอะๆไม่งั้นม้วนหางขวางน้ำล่มครับ แล้วมันก็จะมากวาดทุ่น นะเหมือนปีที่แล้วประสบการณ์เห็นอยู่
มาดูคู่ต่อไปครับสสมพงษ์เทพธนนท์จะอยู่ในร่องน้ำแดงครับเป็นการพายคู่ที่8
ครับ
ตามตารางการแข่งขันครับร่องน้ำแดงสสมพงษ์เทพธนนท์จะพายกับหมื่นไวยวรนาถร่องน้ำน้ำเงินครับดูที่ว่าลุนเนย
อ่าฮะ จ้า ครับพี่
เรือของเทพเจ้า
ขออนุญาตใช้ความเก่าแล้วเว้ยพายกันแบบนี้ต้องพากันแบบสบายสบายล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงสองของเทพธนนท์ธนนท์เดินกับมือไหวมือไหวมือไหววรนาถเรือเก่งเราเลยครับเพชรบูรณ์จากเรือนครสวรรค์เรามองผ่านบนสังเกตกันมาถ้ามองตามสายตาไอ้คู่นี้ฝีพายก็พอกันตัวเรือก็ไม่ดีกันต้องดูกันต่อต่อ เอาละครับดูได้ไม่ได้ในไลฟ์สดดูไม่ได้ดูโทรศัพท์ตัวเองไปก่อนดูตามสายตาล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงมาดีกว่าดูตามสายตาแน่นอนครับในเรือดีสอสมพงษ์เทพธนนท์สอสมพงษ์เทพธนนท์ดูที่ว่ามือไวมือไวมือไวใน หนีอยู่หนีอยู่หนีอยู่ยังมองไม่เห็นเอาแล้วครับเพราะจอยังไม่ติดมันไม่ดูตามสายตาภาพก็หลับตาลูกก่อนดูก่อนดู
ว่าแล้วดูสิว่าเรือดังก็ดีจากเมืองวังกรนครสวรรค์ร่องน้ำน้ำเมืองจะหนีได้ไม่ได้ไหนเมืองสอสมพงษ์เทพธนนท์ร่องน้ำแดงบอกว่าหนีแบบสบายสบายในเมื่อเรือดังก็ดีจากเมืองวังกรมือไหวบอกไม่ไหวก็แล้วฝากไว้ก่อนถูกปล่อยให้สอสมพงษ์เทพธนนท์พายลอยหน้า
ลอยตาลอยหน้าลอยตานี่คือธนพัฒน์อุ่นแก้วหรือว่าเสียบอมจากเพชรบูรณ์วังมะขามหวานร่วมทีมกับคุณสมพงษ์ราชบุรีฉะนั้นเรือเทพธนนท์คุณธนพัฒน์อุ่นแก้วธนนท์ก็คือลูกชายธนพัฒน์ เสียบอมธนพัฒน์อุ่นแก้วหนีเข้า เส้นชัยไปให้เลยครับไปเลยครับอย่ากลับหลังนะเดี๋ยวกวาดสนามอีก
เรือทุกลำนะครับท่านต้องพายให้ทะลุเส้นชัยนะครับ ทุกลำทุกทีมนะครับท่านต้องพายให้ทะลุเส้นชัยถ้าพายไม่ทะลุเส้นชัยขออนุญาตตัดค่าชักลากนะครับ
เพราะว่าแต่ละทีนั้นเราเคยปล่อยเรือไหลไปเมื่อเรือมันห่างเนาะแต่สนามนี้เราทวนน้ำและที่สำคัญครับพี่น้องชาวเรือครับน้ำมันแรง นะครับพอเราหยุดพายเนี่ยเรือแทบหยุดไปครับมันไม่ไหลช่วย
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเราเป็นห่วงครับพี่พี่ฝีพายเรือครับพายให้ทะลุทุ่นไปหน่อยนึงแล้วกลับเรือหน่อยกรุงเทพรังสิตไปแปดกลับครับกำลังสวยนะครับเพื่อความปลอดภัยของพี่ๆนะครับ
ครับ เอาเป็นว่า พูดกันตรงๆว่าท่านจะสู้ได้หรือไม่ได้ก็ให้ตามรูปเกมแล้วก็ขอให้พายทะลุเส้นชัยนะครับเป็นอย่างนั้นเพราะเรือเราแบ่งเกรดกันมาแล้วนะครับคู่นี้ขออนุญาตตัดสินครับร่องน้ำแดงสอสมพงษ์เทพธนนท์ร่องน้ำแดงเป็นเรือชนะครับพี่น้องครับ
ทีมงา
ขออนุญาตถ่ายทอดขออนุญาตดูจอแรกนะครับ จอมอนิเตอร์ครับพี่ก๊อฟครับจอแรกจับครับหาเกิดแดง
พี่น้องครับคู่นี้จะเป็นคู่8/1หรือว่าคู่ที่4ครับย้อนกลับไปเป็นคู่ที่4ตามตารางการแข่งขันครับนั่นคือร่องน้ำแดงสิงห์ปทุมสิงห์รายนะครับจากวัดฉางปทุมธานี ทนายโชคชัยอ่างแก้วส่วนร่องน้ำน้ำเงินสิงห์รณกิจ
โอ้ยค่ะพี่แทนตอนสิแปด
เสียอ้น นะครับจากร้อยเอ็ดซึ่งให้การสนับสนุนโดยร้านเสื้อโจดีไซน์จะอยู่ร่องน้ำน้ำเงินฝั่งนู้นครับ
โคไฮโอเลยอยู่กลางแม่น้ำเลยค่ะ พี่ธนาพูดไม่ชัดยังไงขอโทษเลยนะพี่อยู่ในเมตรอยู่ในเมตร
สิงห์รณกิจ
มาปีนี้แต่ปีที่แล้วสิงห์ภารกิจของถ้วยพระราชทานแชมป์55ฝีพายสองสีพี่น้องครับสิงห์ภารกิจหรือว่าชื่อเล่นของเด็กคนไทยคนนี้ก็คือน้องแอร์บัสถ้าผลกิจก็น้องอาเจ ปัจจุบันก็น่าจะ10 ขวบแล้วครับลูกชายของเสียอ้อมมาดามตื่นจากวัดสุปัญญารามตำบลนาเลิงอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดดินแดนแห่งเมืองภาคอีสานสาเกตนครลูกแม่น้ำอาชีอีสานตอนกลางครับพี่น้องครับ
เอาเฮียคุณและเจอเรือสิงห์ปทุมสิงห์รายจากปทุมธานีของทนายโชคชัย
แน่นอนสักเกินเรือดี
เสียรังสรรค์ด้วยนะหนู
เสียรังสรรค์หรือว่าป๋ารังสรรค์เพตากับท่านทนายต๋องครับโชคชัย
มาดูไอ้คู่นี้เป็นคู่ที่4ตามตารางการแข่งขันสิงห์ร้ายจากตำบลบางบ่อจังหวัดปทุมธานีในนามสิงห์ปทุมอยู่ในร่องน้ำแดงเขาบอกร่องน้ำแดงไม่เพียงเป็นไม้ถึงปานกลางทวีร่องน้ำน้ำเงินเข้ามาอีกหน่อยอร่อยแน่นอนสิงห์รณกิจในหนุ่มเมืองเกินร้อยจะสวยได้หรือไม่ ได้เริ่มด้วยก่อนขอหอมแก้วก่อนขอหอมแก้วสิงห์ปทุมเข้าก่อนเอาเลยครับดูว่าเฮโลมาพาลมาลงน้ำลงสิงห์ปทุมวิ่งมาสิงห์ปทุมวิ่งมาสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมหนีและแล้วสิงห์รณกิจบอกไม่ไหวไหวไม่ปล่อยให้สิงห์ปทุมเรือดีของนายทนายโชคชัยอ่างแก้วหนีเข้าเส้นชัยเอา
ไปหน่อยครับขยับเรือไปหน่อยครับหน่อยหน่อยพี่เดี๋ยวล่มเดี๋ยวล่ม
พี่ค่ะ ช่วงนี้รู้สึกว่า
อาพายเลยพุ่นไปหน่อยพี่
ร่องน้ำแดงอะพี่เช้าเนี้ยไหลลำละ
ครับแน่นอนครับคู่นี้กรรมการตัดสินให้เรือที่ชนะร่องน้ำแดงครับสิงห์ประทุม
น้ำล่องลง ไหลลงด้วยก็
ทนายโชคชัยอ่างแก้วเป็นเรือชนะครับ
แรงพอสมควรครับพี่เห็นไหมคะ พี่ดูกอผักตบสิแรงมาก
และสิงห์รณกิจครับพี่เพชรครับพี่เพชรเดี๋ยวเลยไปแล้วเดี๋ยวพี่เพชรม้วนมาด้วยนะเขาขออนุญาตตรวจเรือก่อนพี่เพชรขอบคุณครับพี่
โอ้ยนี่เรือนี้สวยอะแต่นะซูมให้พี่เห็นไหมเห็น อันนี้เรืออะไรอะสวยสวยอะเรือเนี้ย
สวัสดีครับ ครับขอบพระคุณครับจากโมโน อ๋อขอบคุณครับน้อง
เป็นไฟ
น้องเป็นไฟโอ้นี่เลยชื่อคุณกับพี่คล้องกับพี่เขาเลยมาใกล้ๆพี่นักเก็ตเนี่ย
ครับ
นี่พี่
เข้า พูดแล้ว ร่องน้ำแดงครับพรพญาตากครับ 55 ฝีพายประเภทก
นี่ค่ะ อันนี้นะไม่รู้เรือละอะไรอะพี่เดี๋ยวค่อยไปตามหาเอา
เปลี่ยนบรรยากาศมาดูเรือยาวใหญ่ตรงนู้นประเภทก ผู้ที่9ตามตารางการแข่งขันร่องน้ำแดงพรพญาตากไอ้หนุ่มเมืองชัยนาทเมืองนก แต่ไม่จบตาครับเจอตัวจริงในนามพญาชวันสิงห์ลีโอนายกบุญมีแก้วกำพลคนไทยขวาง
แสดงว่าเจอเรือพิจิตรบ้านเรา